น้องๆ คนไหนที่คิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์บ้างคะอ่าใครที่เป็นอยู่นะคะ ชอบคิดว่าตัวเองอไม่มีเสน่ห์ไม่มีความเก่ง ไม่มีความฉลาดอ้วนเตี้ยดำพวกนี้นะคะ และก็เอามาเป็นปมด้อยของตัวเองนะคะสำหรับใครๆที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะ กดติดตามครูคาร่าไว้เลยนะ วันนี้ครูคาร่าก็จะมาให้เสน่ห์สำหรับน้องๆที่คิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์อ่านะคะ การที่คนเราจะมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์นะคนเราอ่ะจะต้องรู้หลักจัดการนะคะ หลักการจัดการเกี่ยวกับเสน่ห์ของตัวเองว่าตัวเองมีดีอะไรนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์อย่างไร เข้ามาเช็คกับครูคาร่าได้ในคอร์สเจ้าเสน่ห์มัดใจผู้นะคะ ในนั้นนะคะ ในคอร์สนั้นจะสอนเรื่องของหลักจิตวิทยาการโน้มน้าวจิตใจผู้คนที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจออ่ะโดยจากหนังสือเล่มนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่าจากเดลคาร์เนกี้นะคะ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ก็คือหนังสือ How to Win Friends Influence People ตัวนี้นะคะอ่านะคะ ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลดีๆ ก็ไปหาดูไปหาอ่านได้ในหนังสือของเดลคาร์เนกี้ตัวนี้นะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยัง